สวัสดีค่ะ เอิญเพชรยนต์นะคะ วันนี้จะมาแนะนำคันนี้เลยนะคะ เป็น Toyota Camry นะคะ คันนี้เป็นปี สองพันสิบหก นะคะ คันนี้เป็นเครื่อง สองจุดศูนย์ จี ปี สิบหก นะคะ ราคาคันนี้อยู่ที่ หกแสนหนึ่งหมื่น เท่านั้นนะคะ ลูกค้าที่กำลังมองหาตัวรถนะคะ เรียบหรูดูแพง คันนี้เลยค่ะ ตอบโจทย์ลูกค้าอย่างแน่นอน คันนี้เป็นเครื่องเบนซินค่ะ ราคาถูกมากๆ เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน เท่านั้นเอง คันนี้เป็นตัวไฟ multi-reflector นะคะ รอบๆคันนี้ถือว่าโฉบเฉี่ยวมากๆ ตัวไฟนะคะ ข้างในจะเป็นลูกแก้วเลย มีเซ็นเซอร์ให้นะคะ รอบคันเลยคันนี้ มีเซ็นเซอร์ให้ทั้งข้างหน้าและข้างหลังเลย มีไฟตัดหมอกมาให้ด้วยนะคะ คันนี้นะคะ ป้ายทะเบียน ห้า กไก่ พสำเภา สามห้าสี่เก้า เป็นกระจังหน้าโครเมียมเลย พร้อมโลโก้ของ Toyota อยู่ตรงกลางนะคะ เป็นโครเมียมเหมือนกัน ตัวไฟถือว่าโฉบเฉี่ยวมากๆนะคะ คันนี้เดิมๆทั้งคันเลย คันนี้เป็นแม็กของตัวรถเลยนะคะ ตัวยางลูกค้าได้ยางปีใหม่ด้วยเลยนะคะ รอบคันของคันนี้เดิมๆเลย คันนี้มีไฟเลี้ยวกระจกมองข้างมาให้ลูกค้านะ เป็นสีเดียวกับตัวรถเลยค่ะ พร้อมกับตัวคาดนะคะ เป็นโครเมียม ที่คาดคันนี้เป็นโครเมียมนะคะ คาดรอบกระจก กระจกบานนี้นะคะ เป็นกระจกเดิมๆ โลโก้โตโยต้า ที่จับเป็นโครเมียม กระจกคันนี้เดิมๆทั้งคันนะคะ กระจกเดิมๆเลย ปี สองพันสิบหก ด้วย รอบคันเดิมๆ ถือว่า ดูดีมากๆเลย ไฟท้ายของคันนี้นะคะ ถือว่าหรูหรามากๆ พร้อมโลโก้ด้านหลังนะคะ เป็น สองจุดศูนย์ จี ดี สี่ เอส มีเซ็นเซอร์รอบคัน ตัวท่อก็ท่อเดิมๆเลยนะคะ พร้อมคาดของโครเมียมด้วย แล้วก็โลโก้ของ Camry อยู่ด้านหลังนะคะ ให้ชมรอบคันคันนี้กันเลย กระจกเดิมๆนะคะ ลูกค้า กระจกเดิมๆเพื่อการันตีนะคะ ว่าตัวรถนะคะ ไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำตีลังกามาอย่างแน่นอน ออกกับทางเรานะคะ การันตีได้เลย ลูกค้ามั่นใจได้เลยนะคะ เพราะว่าตัวรถที่ลูกค้าได้ไปนะคะ คุณภาพดีอย่างแน่นอน คุณภาพเกรด เอ ประตูเดิมๆ เม็ดอาร์คเรียงกันสวยๆอยู่ครบเลย คันนี้จะมีไฟเปิดรถมาให้ด้วยนะคะ เม็ดอาร์คเรียงกันสวยๆเลย กระจกเดิมๆเลยนะคะ คันนี้ ภายในเป็น two-tone นะคะ เป็นสีดำตัดสีเบจนะ เม็ดอาร์คเรียงกันสวยๆอยู่ครบนะคะ กระจกเดิมๆ ประตูเดิมๆทุกบานเลย ตัวน็อตเป็นน็อตเดิมๆ โครงสร้างเดิมๆนะคะ ไม่มีรอยงัดแงะเลยนะคันนี้ คันนี้ไม่มีรอยงัดแงะเลยนะคะ กระจกเดิมๆเลยนะ ประตูเดิมๆทั้งคันเลยนะคะ เดี๋ยวพาชมประตูของคนขับกันนะ โครงสร้างน็อตนะคะ โครงสร้างเดิมๆ ประตูเดิมๆเลย เม็ดอาร์คเรียงกันสวยๆนะคะ คันนี้ไม่เคยโดนชนข้าง หรือชนหนักมาอย่างแน่นอน สติกเกอร์นะคะ ยังอยู่ครบ ไม่มีรอยงัดแงะนะ ตัวน็อตเดิมๆนะคะ น็อตแน่นๆเลย ไม่มีน็อตหลวมอย่างแน่นอน ให้ชมกันเลยนะคะ ประตูเดิมๆนะคะ ทั้งสี่บานเลยนะคันนี้ เม็ดอาร์คเรียงกันสวยๆเลยนะคะ ในส่วนของคันนี้นะคะ มีฟังก์ชันหลากหลายเลยนะคะ มีปุ่มล็อกรถนะคะ ปลดล็อกในรถเลยนะคะ กระจกนะคะ เป็นไฟฟ้า ที่ปรับนะคะ เป็น ออยออโต้นะคะ ที่จับเปิดประตูด้านในนะคะ เป็นโครเมียม เป็นในส่วนของคันนี้นะคะ เป็นเบาะหนังนะคะ เป็นเบาะหนังไฟฟ้าเลย เป็นสีเบจนะ คันนี้นะคะ เป็นไฟฟ้านะ คันนี้เป็น push start คือกุญแจอยู่ใกล้เราก็สตาร์ทติดเลยนะคะ ช่องแอร์นะคะ ตัดเป็นลายไม้นะคะ แล้วก็ด้านบนคอนโซลหน้านะคะ คันนี้เป็น เป็นหนังนะคะ สีดำ ตะเข็บด้ายนะคะ สีดำเหมือนกัน พาชมภายในของคันนี้กันนะคะ ตัวแอร์นะคะ สี่ตัว คนข้างหนึ่ง ขับหนึ่ง แล้วก็ตรงกลางสอง วิทยุเดิมๆเลยนะคะ คันนี้นะคะ มัลติฟังก์ชันด้านหน้านะคะ เป็นปุ่มกดนะ เพิ่มเสียงลดเสียงทุกอย่างนะคะ ครบจบที่เดียว มีช่องเสียบโทรศัพท์ให้ด้วยนะคะ แล้วก็มีที่เก็บวางแก้วให้สองฝั่ง เป็นซ่อนด้วย ถ้าลูกค้าไม่ต้องการใช้ก็ปิดเปิดได้อัตโนมัติ คันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ ตรงกลางของคันนี้นะคะ สามารถปรับได้นะ ปรับขึ้นปรับลงได้นะคะ ตามที่เราสะดวกถนัดเลย แล้วก็มีช่องเก็บของตรงกลางให้นะคะ ถือว่าครบครันมากๆนะคะคันนี้ ช่องเก็บของนะคะ ช่องเก็บของคันนี้ถือว่ากว้างมากๆเลย เก็บเอกสาร เก็บสำเนารถ หรือว่าคู่มือของตัวรถนะคะ ด้านหน้าคนนั่งได้เลย ในส่วนของตัวไฟนะคะ ติดทุกดวง ตัวไฟอันนี้นะคะ เป็นไฟส่องแผนที่เปิดปิดได้ ปกติเปิดพร้อมกันปิดพร้อมกัน ทุกอย่างคือดีมากๆ มีที่ใส่แว่นตาให้ลูกค้าด้วยนะคะคันนี้ ในส่วนของตรงด้านหน้านะคะ อันนี้จะเป็นออโต้ เปิดปิดไฟออโต้นะคะ มีไฟอันนี้ติดมาให้ด้วย ทั้งฝั่งคนขับแล้วก็คนนั่งเลย คนนั่งนะคะ แต่งหน้าได้เลยในรถนะ คันนี้ถือว่าสะดวกสบายมากๆค่ะ ถือว่าเป็นไฟฟ้าเกือบทั้งคันเลยนะคะ ลูกค้าที่อยากจะเข้ามาชมตัวรถคันนี้นะคะ เห็นรถถือว่าลูกค้าถูกใจอย่างแน่นอนนะคะ เพราะว่าคันนี้นะคะ เป็นพวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัยหนัง แล้วก็มีฟังก์ชันหลากหลายนะคะ เป็นมัลติฟังก์ชันสองฝั่งเลย ถือว่าดีมากๆ หน้าปัดของคันนี้นะคะ ถือว่าดูดีครบครัน แล้วก็มีฟังก์ชันหลากหลายที่เป็นออโต้นะคะ เดี๋ยวพาชมด้านหลังของคันนี้กันนะในส่วนของด้านหลังคันนี้นะคะ มีในส่วนของตัวแอร์สองฝั่ง คือมีแอร์ของคนนั่งให้กับลูกค้าด้วยเลยนะคะ ถ้าลูกค้าร้อนหรือหนาวก็ปิดเปิดได้เลย มีกระเป๋าจิงโจ้ให้สองฝั่งนะคะ ใส่เอกสารได้ ใส่ของได้ สองฝั่งเลย แล้วก็จะมีในส่วนของไฟส่องแผนที่ด้านหลังให้ด้วยนะคะ ติดทุกดวงนะ มีโหมดกลางวันกลางคืนเลยนะคะด้านหลังก็เดิมๆเลย น็อตคันนี้เป็นน็อตเดิมๆโครงสร้างเดิมๆนะคะ คอนโซลด้านบนนะคะ วางของได้ถือว่าครบครันมากๆเลยนะคะคันนี้ เดี๋ยวพาชมในส่วนของห้องเครื่องแล้วก็ที่เก็บของด้านหลังกันนะคะ เดี๋ยวพาชมด้านหน้าเครื่องกันนะคะคันนี้เป็นโช้คนะคะ ถือว่าสะดวกสบายมากๆ เป็นโช้ค เปิดปิด เดี๋ยวพาชมห้องเครื่องของคันนี้กันนะคะ เป็น Toyota วี วี ที ไอ ดับเบิลยู นะคะ เป็นเครื่องใหม่ เครื่องเดิมๆเลยนะคะ คันนี้ตัวแบตลูกค้าได้เป็นแบตใหม่ไปด้วยเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูโครงสร้างของคันนี้กันนะคะ โครงสร้างของคันนี้นะคะ เป็นโครงสร้างเดิมๆ น็อตเดิมๆของตัวรถเลยนะคะไม่มีน็อตหลวมอย่างแน่นอน ฝากระโปรงเดิมๆ อันนี้จะเป็นในส่วนของแต้มสีจากโรงงานนะคะ เป็นน็อตเดิมๆเลย ไม่มีรอยไขหรือว่ารอยงัดแงะอย่างแน่นอน เม็ดอาร์คเรียงกันสวยๆเลยนะคะ เพื่อการันตีได้เลยนะว่าตัวรถของเรานะคะ ไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำตีลังกามาอย่างแน่นอน สติกเกอร์ยังอยู่ครบนะคะ ไม่มีรอยงัดแงะเลยนะ ภายในคันนี้ก็สวยๆเลย มีแผ่นกันความร้อนนะคะ อยู่ตรงกลางให้ด้วย เม็ดอาร์คเรียงกันสวยๆอยู่ครบเลย ตัวน็อตนะคะ น็อตเดิมๆเลยนะ สติกเกอร์ยังอยู่ครบเลยนะคะ ไม่มีรอยแกะหรือแงะอย่างแน่นอน ห้องเครื่องเดิมๆ คันนี้ถือว่าครบคันมากๆ ครบจบในคันเดียวนะคะ ลูกค้าที่สนใจคันนี้นะ ติดต่อหาเอิญได้เลยนะคะ เดี๋ยวไปดูฝากระโปรงหลังกันค่ะ ฝากระโปรงของคันนี้นะคะ ในส่วนของด้านหลังคันนี้นะคะ โครงสร้างนะคะ เป็นโครงสร้างเดิมๆของตัวรถเลย โครงสร้างเดิมๆ ฝากระโปรงเดิมๆนะคะ มีแผ่นกันความร้อนมาให้ลูกค้านะคะ คันนี้ครบจบมากๆเลย ด้านหลังนะ ถือว่าเก็บของได้เยอะมากๆ ถือว่ากว้างมากๆเลยนะคันนี้ ตอบโจทย์ลูกค้าที่ขับออกต่างจังหวัดนะคะ หรือขับในกรุงเทพก็คือมีที่เก็บของให้ ถือว่ากว้างขวางมากๆ อันนี้ก็จะมีในส่วนของยางอะไหล่สำรองมาให้กับลูกค้าด้านหลังเลยนะคะ อันนี้จะมีที่ล็อกไว้ให้นะ ล็อกเวลาเปิดถือว่าสะดวกมากๆเลย เครื่องมือด้านหลังนะคะ ถือว่าอยู่ครบครันเลยนะ เครื่องมือแม่แรงอยู่ครบเลย ตัวยางของคันนี้นะคะ ลูกค้าได้ยางใหม่ด้วยนะ แล้วก็มาพร้อมแม็กเลยนะคะ ภายในของคันนี้นะคะ เดิมๆนะคะ ตัวสีไม่มีสะเก็ดสีแตกอย่างแน่นอน ภายในคันนี้นะคะ ถือว่าดูดีมากๆเลย โครงสร้างนะคะ เดิมๆเลยนะคะ เซ็นเซอร์ท้ายนะคะ คันนี้ถือว่าครบครันมากๆ สำหรับลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหา Toyota Camry คันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ หกแสนหนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นนะคะ ร้านตั้งอยู่ที่เสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะคะ ย่านมีนบุรีเลย ลูกค้าที่อยากจะเข้ามาชมตัวรถ หรืออยากจะมาดูส่วนอื่นเพิ่มเติมนะคะ ทักหาเซลเอิญหรือติดต่อเบอร์โทร ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง หก เก้า สาม แปด แปด สี่ ได้เลยนะคะ หรือลูกค้าจะแอดไลน์มาสอบถามเบอร์นี้ได้เลยนะ ติดต่อหาเอิญได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ลูกค้าที่กำลังดูคลิปนี้อยู่นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับคลิปนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ติดตามเอิญไปเรื่อยๆเลยนะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ